สวัสดีครับพี่องศาสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พี่องศาพามาเที่ยวไหนนะ ฮะ เรือหลวงจักรีนฤเบศร
คนยืนอย่างนี้งูนะ
โอ้ยเรือใหญ่มากเลยพี่องศาชอบเปล่า ไออุ่น
ทางไงไม่ได้ว่าเข้าทางไหนก็ได้ยืน ไหนยืนกับแม่ก่อนหน่อยลูกก่อน
อ๋อ พี่องศาอยากขึ้นเรือแล้ว ไปอุ่นรีบเดินค่ะ เดินในร่มเดี๋ยว ไม่สบายนะ โอ้พี่องศากับพ่อเดินไม่รอแม่กับไออุ่นเลย ใช่ไหมไออุ่น พ่อรอด้วยสิ อ้วน รอด้วย เอ้เลยพี่องศาได้ชุดทหารแล้ว <laughs> ชุดทหาร ไออุ่นก็ได้ชุดทหารเรือองศาได้ชุดทหารบก ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะ อ้าวชุดทหารใครเนี่ยอะชุดทหารใคร ชุดทหารของใครนะทำไมอะยืนมองอะไรลูก นั่งมองอะไรอะ อ๋อ วันนี้เขาไม่ให้ขึ้นเรือ ให้ดูอย่างเดียวให้ยืนดูอย่างเดียวนะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อไปดูปอ มีโม่พี่องศาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย